อะไรค่ะอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะคะว่าเราจะมีการโฟนอินสำหรับหนุ่มหล่อคนนี้ค่ะแกงส้มเดอะสตาร์นั่นเองเมื่อสักครู่นี้ขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะแต่ว่าตอนนี้น้องอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแกงส้มด้วยนะคะทักทายชาวสุราษฎร์นิดนึง
สวัสดีครับชาวสุราษฎร์ครับผมแกงส้มธนทัศน์นะครับ
แกงส้มเดอะสตาร์นั่นเองนะคะเป็นไงบ้างตอนนี้ออกมาอีกหนึ่งซิงเกิลแล้วกระแสตอบรับกับ I Love Your Smile เป็นไงบ้างคะ
โอ้ต้องบอกว่าดีกว่าที่คิดไปเยอะมากนะครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับก็ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าชาวสุราษฎร์จะชอบเพลงนี้กันหรือเปล่านะฮะก็หวังว่าจะชอบเพลงนี้นะฮะกับเพลง I Love Your Smile
ห่างหายจากซิงเกิลที่แล้วมาเป็นเวลานานเท่าไหร่คะ
จากซิงเกิลที่แล้วนะครับก็น่าจะประมาณ1 เดือนครับประมาณ1 เดือนกว่าๆ
ก่อนหน้านี้เป็นซิงเกิล
ก่อนหน้านี้เป็นเต็มใจครับผมเป็นเพลงประกอบละครที่เล่นครับ
เพลงประกอบละครใช่ใช่ไหมคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือที่เรารู้จักกันดีดังระเบิดระเบ้อเลยรักเธอ24ชั่วโมงนั่นเอง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะแต่ซิงเกิลนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วน้องแกงส้มเนี่ยชอบที่จะทำเพลงเอง mix เพลงเองเพลงนี้มีส่วนร่วมในเพลงบ้างไหมคะ
เพลงนี้มีโอกาสได้แต่งท่อนแรปเองครับกับเพลงอะไรเป็นสมัยก็คือจริงๆในอัลบั้ม
อืม
Kangsom 24/7 นะฮะคือพี่ๆเขาอยากให้เรา มีส่วนร่วมในเรื่องของเนื้อเพลงการแต่งเพลงการทำเพลงเนี่ยให้เรามีส่วนร่วมค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ
อือฮึ เพลงนี้เขาเรียกว่าแนวดนตรีเป็นประมาณยังไงคะแกงส้ม
คือจริงๆออกไปทางป๊อปเยอะนะครับเพลงนี้เป็นค่อนข้างจะเป็นป๊อป R&B ฮะแต่ว่า คือเราก็จะมีการใส่ท่อนแรปลงไปให้เขาเรียกว่าให้มันดึงความน่ารักของเพลงคือเพลงนี้เนื้อหาน่ารักมากเราก็เลยใส่ท่อนแรปให้มันดูเท่ขึ้นมาเป็นอีกมุมหนึ่งในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปแต่งเองด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือไปในเพลงคนไหนโสดมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับมีโอกาสได้แต่งในเพลงคนไหนโสดด้วยฮะ
แต่ตอนนี้ก็มาเป็นซิงเกิลของตัวเองแล้วก็มาแต่งท่อนแรปอีกแล้วนะคะและเพลงนี้ เป็นความบังเอิญหรือยังไงถึงมาถ่าย MV คู่กับน้องสมาย <laughs> หรือเป็นเพราะ
มันเป็นสิ่งที่เราเคยพูดกันไว้เล่นๆว่าแบบถ้าเพลง I Love You Smile ได้อยู่ในอัลบั้มก็อยากจะให้น้องมาเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันได้เข้ามาในอัลบั้มจริงๆเราก็เลยแบบเฮ้ยก็ต้องน้องนี่แหละให้น้องมาเล่นนี่แหละครับ
อ๋อ มีแฟนรายการแอบถามมาว่าจะมีโอกาสเป็นมากกว่าน้องพี่เพื่อนไหมอะไรยังไง
โอ้ยไม่หรอกครับเพราะว่าน้องกับผมก็เป็นพี่น้องกันอย่างนี้แหละครับ
นะคะ
คงจะเป็นอย่างอื่นยากครับ
MV ออกมาแล้วใช่ไหมคะแกงส้ม
ใช่ครับออกมาเรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้ก็ดูกันได้แล้วนะครับใน
ออกมาเรียบร้อยแล้ว
YouTube นะครับ
ใช่
Exact Channel เข้าไปดูกันได้ MV น่ารักมากครับ
แอบดูแล้วแอบดูไปหลายรอบแล้วด้วยถ่ายทำกันที่ไหนคะเนี่ย <laughs> ถ่ายทำกันที่ไหนคะแกงส้ม
ถ่ายทำกันที่สวนรถไฟครับผม เป็นตลาดรถไฟครับตรงนั้นเป็นแบบว่ามีกราฟฟิตี้มีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไปถ่ายกันตรงนั้น
พอจะเล่าเรื่องราวสักนิดได้ไหมเผื่อบางคนแบบยังไม่ได้ดูแต่วันนี้ต้องไปหาดูแน่ๆ
เรื่องราวก็คือผมเนี่ยก็เต้นกำลังจะเต้นแล้วฝนตกก็เลยเซ็งนะฮะแล้วก็
อืม
ดีว่าเจอมีน้องสมายเนี่ยเขามายิ้มให้เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรยอมครับเปียกฝนก็เต้นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ พอหลังจากนั้นเราก็ไปดูไป search ดูว่าน้องสมัยเขาเป็นใครอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเราก็มีโอกาสได้มาเจอกันได้มารู้จักกันอะไรเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่ง
อืม
MV ที่วัยรุ่นวัยรุ่นน่ารักดีครับ
นะออกแนวฮิปฮอปกันเลยทีเดียว
ใช่ครับนิดนึงครับนิดนึงครับ
มีออกสเต็ปกันด้วยต้องซ้อมเต้นคู่กับน้องสมายเยอะไหมคะ
ก็เพลงนี้ครับก็ซ้อมกันอยู่พอสมควรเลยครับเพราะว่าน้องเนี่ยคือเราไม่เคยเห็นน้องเต้นใช่ไหมแต่พอมาเจอน้องเต้นให้น้องเต้นเก่งเหมือนกันนะฮะแล้วก็แบบคือน้องเรียนรู้เร็วมากคือต้องบอกว่าน้องโตขึ้นเยอะแล้วเก่งขึ้นเยอะเลยฮะ
อืมอืมใช่ อ่าใช่เพราะเราไม่ค่อยเห็นสมายเต้นเนาะแต่พอ MV นี้แบบออกแนวแบบฮิปฮอป dance เลยทีเดียว
ใช่ฮะก็เลยแบบเห็นน้องเปลี่ยนลุคนะฮะไปดูแบบว่าเป็นสาวฮิปฮอปขึ้นมาทันที
อืมชีสามารถมากนะคะซิงเกิลต่อไปล่ะคะแกงส้ม
ซิงเกิลต่อไปแหละครับ
อืม
ฮัลโหล
จ้า
ซิงเกิลต่อไปแหละครับซิงเกิลต่อไปยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับแต่ว่ารับรองว่าคือในอัลบั้มเนี้ยในอัลบั้ม Kangsom 24.7 ที่วางแผงแล้วนะฮะก็รับรองว่าอัลบั้มเนี่ยมีเพลงหลากหลายแน่นอนแต่เดี๋ยวจะเป็นเพลงอะไรที่จะปล่อยออกมาเดี๋ยวต้องลุ้นกันดูครับ
อืม อ๋อแต่ตอนนี้อัลบั้มคือวางแผงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมวางแผงเรียบร้อยแล้วทั่วประเทศเลยครับ
ถ้างั้นพอจะบอกได้ไหมคะว่าแต่ละเพลงในอัลบั้มเนี่ยเนื้อหาแตกต่างกันมากไหมมีเนื้อหาอะไรประมาณยังไงบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
คือต้องบอกว่าภาพรวมอัลบั้มนี้ค่อนข้างจะเป็น ทางบวกนะฮะเป็นทาง positive นะครับก็
อืม
จะเป็นเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวความรักที่สามารถยิ้มได้ฟังแล้วยิ้มได้แต่ว่าก็จะมีบางเพลงเหมือนกันที่แอบแฝงไปด้วย ความกวนนะฮะหรือว่าความแบบเซ็กซี่หรืออะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันแล้วก็บางเพลงก็จะมีเพลงซึ้งนะครับหรือว่าเพลงที่แบบว่าโอ้เศร้าเลยดราม่าเลยนะฮะก็ต้องบอกว่าอัลบั้มนี้จริงๆหลากหลายมากครับทั้งเรื่องของ
อืม
sound ดนตรีทั้งเรื่องของเนื้อหาครับ
อืมนะคะก็ค่อนข้างจะหลากหลายใช่ไหมแล้วก็แกงส้มนี่เข้าไปมีส่วนร่วมในทุกเพลงเลยแน่นอนกับการ เรียบเรียงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็จริงมีหลายหลายเพลงเหมือนกันจริงๆต้องบอกว่า เกินครึ่งอัลบั้มที่เรามีโอกาสได้แบบไปมีส่วนร่วมกับเนื้อร้องนะฮะหรือว่า
อืม
ทำนองนะฮะหรือว่า มีบางเพลงเนี่ยได้ทำดนตรีเองด้วยเรียบเรียงดนตรีเองด้วยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นอัลบั้มแรกที่เราภูมิใจมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากๆว่าเขาให้โอกาสเราเยอะมากๆจริงจากการทำงานเองอะไรเงี้ยฮะ
อืมนะคะถือว่าทุกเพลงออกมาเราประทับใจเลยกับอัลบั้มนี้
ใช่ครับผม
นะคะแล้วตอนนี้เป็นไงคะคิวงานเยอะหรือเปล่าต้องไปออกคอนเสิร์ตอะไรนู่นนี่นั่นเยอะไหม
ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ก็แน่นๆครับช่วงนี้ก็จะเป็น ได้ครับโปรโมทนะครับอัลบั้มเพิ่งวางแล้วก็โปรโมทมีการไปร้องเพลงโปรโมทตามที่นู่นที่นี่ด้วยนะฮะก็ถ้ามีโอกาสได้ ไปที่สุราษฎร์ก็จะบอกนะครับบอกจะรีบบอกเลย
ได้รีบแวะมาที่คลื่นเลยนะคะแฟนคลับเยอะมาก
ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวให้แกงส้มฝากเลยค่ะในส่วนของการดาวน์โหลดด้วยนะคะแล้วก็ฝากอัลบั้มรวมไปถึงเพลงนี้ด้วยค่ะ
ได้ครับอย่างแรกก็ขอขอบคุณทางสุราษฎร์นะครับที่ออกมาแล้วก็ขอฝากอัลบั้มนะครับแกงส้มจะไปดาวน์โหลดเพลงผมได้ที่ดอกจัน1234444แล้วกดโทรออกนะครับหรือว่าทาง iTunes ก็ดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากติดตามการเคลื่อนไหวนะครับผมอย่างเช่นว่าตารางงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับที่ www.gmember.com นะครับแล้วก็ facebook.com/actchannel นะครับส่วน Twitter ส่วนตัวเข้ามาทักทายกันได้ครับที่ KangSomm ครับผม
ก็ติดตามกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวแล้วก็ผลงานของแกงส้มไหนไงก็อุดหนุนสินค้าที่ถูกลิขสิทธิ์แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนนะคะจากแกงส้มเดอะสตาร์วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ค รับ ได้ มากครับ
จ้าสวัสดีค่ะ